เชื่อว่าหลายๆ คนก็คงรู้จัก Sword Art Online กันดีอยู่แล้ว อนิเมะที่สร้างกระแสเรื่องราวการผจญภัยในโลกแห่งเกมออนไลน์ ที่สร้างมาจาก light novel ชื่อดัง จนถูกสร้างเป็นอนิเมะมาแล้ว 2 ซีซั่น รวมไปจนถึง OVA และตามด้วยฉบับจอเงิน ซึ่งหากใครได้ชมฉบับภาพยนตร์กันไปแล้ว ก็คงจะพอทราบแล้วว่า ในเนื้อเรื่องของภาพยนตร์นั้น ได้มีการเกริ่นถึงเรื่องราวในภาคของ Alicization และยังยืนยันว่าจะมีการสร้างทีวีซีซั่น 3 ตามมาแน่นอน ซึ่งตอนนี้ Sword Art Online ซีซั่น 3 หรือ Sword Art Online Alicization ก็ได้เริ่มออกอากาศทั้งในญี่ปุ่น และในหลาย ๆ ประเทศพร้อมกัน ผ่านระบบสตรีมมิ่งไปตั้งแต่วันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมา และได้รับกระแสตอบรับที่ดีไม่น้อยเลยทีเดียว Sword Art Online Alicization สร้างจากต้นฉบับนิยายในบท Alicization ที่มีความยาวมากที่สุดในซีรีส์ โดยเนื้อเรื่องของภาคนี้กินความยาวนิยายถึง 10 เล่ม ทำให้เนื้อเรื่องบทนี้ของ SAO ฉบับอนิเมะจะมีความยาวมากถึง 50 ตอนเลยทีเดียวล่ะครับ แม้เนื้อเรื่องในไทม์ไลน์จะกินระยะเวลาแค่ 3 เดือนเท่านั้นก็ตาม โดยในภาคนี้ คิริโตะจะได้เข้าไปทดสอบ Full Drive รุ่นที่ 4 ที่เรียกว่า Soul Translator ซึ่งจะเป็นระบบที่มีความสมจริงมาก แถมเวลาในโลกนี้โลกเสมือนที่ถูกเรียกว่า Underworld ยังเดินเร็วกว่าเวลาในโลกแห่งความเป็นจริงหลายเท่าตัวด้วย แต่ว่าเวลาที่ log out ออกจากระบบนั้น ความทรงจำใน Underworld ก็จะถูกปิดกั้นไว้ทำให้จำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้อีกต่างหาก ในขณะที่คิริโตะกลับไปโลกแห่งความจริงนั้น เขาถูกจอห์นนี่แบ็กอดีตสมาชิกของ Rocking Coffin และเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีเดดกันทำร้ายจนทำให้คิริโตะนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสจนสิ้นสติไป แต่ว่าพอคิริโตะตื่นขึ้นมา เขากลับพบว่าเขาเข้ามาอยู่ในโลกของ Underworld โดยที่ยังมีความทรงจำของโลกแห่งความจริงหลงเหลืออยู่ และการผจญภัยครั้งใหม่ในโลก Underworld นั้น ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้น สำหรับตัวอนิเมะนั้นยังคงเป็นผลงานการสร้างของ A1 Picture เช่นเดิม แต่ยอมรับเลยแหละครับว่างานภาพของเรื่องนี้สวยขึ้นมาก และเนื่องจากตัวนิยายนั้นมีเนื้อเรื่องค่อนข้างเยอะ ถึงตัวอนิเมะจะมีความยาวถึง 50 ตอน ก็ยังมีส่วนที่ถูกตัดออกอยู่พอสมควร และมีส่วนที่ทีมงานเพิ่มเติมเข้าไปในเนื้อเรื่องอีก ซึ่งใน 2-3 ตอนแรกนั้น เนื้อเรื่องอาจจะดูอืดๆหน่อย เพราะต้องทำการเกริ่นเรื่องราวของ Underworld และระบบ Soul Translator กันใหม่หมด แต่หลังจากนั้นเนื้อหาก็จะเดินหน้ากันแบบเต็มตัวแหละครับ เพราะว่ากันว่าเนื้อเรื่องของภาค Alicization นี้ถือเป็นเนื้อเรื่องที่ดีที่สุดของซีรีส์ SAO เลยแหละครับ เรื่องราวของ Sword Art Online Alicization จะเป็นยังไง จะน่าติดตามสักแค่ไหนก็ลองไปหาดูกันนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมอัปเดตให้คุณผู้ชมดูทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน See you again ครับ